คืนเดือนดับ สาปสมิงอาถรรพ์ ธรรมธุดงค์ ท่ามกลางป่าลึกเข้าไปในหุบเขา ที่นั่นห่างไกลความเจริญหลายอย่าง มีหมู่บ้านเล็กๆไม่กี่ครอบครัว แต่ละครอบครัวก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ชาวบ้านทุกๆคนนั้นต่างใช้ชีวิตเรียบง่าย บรรยากาศยามนี้เสียงแมลงในป่า จิ้งหรีด และนกป่าที่ต่างร้องประสานกัน ดังก้องไปทั่ว ราวเสียงสวดมนต์ของภาษาโบราณ แต่ในความสงบนั้น มันมีเรื่องราวที่หลายคนรู้ว่าไม่ปกติ ค่ำคืนหนึ่ง ทิดจันหน้าตื่นตกใจคุยกับเมียนางคำ นี่แม่คำเอ้ย เมื่อคืนมันมาอีกแล้วนะ เสียงนั่นนะข้ายังได้ยินเสียงมันอยู่เลย
หยุดพูดนะพี่จัน อย่าให้ลูกมันได้ยินเชียว มันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวมันจะกลัวเอา
แต่เหยื่อนั่นร่างของลุงพงเนี่ย มันโดนฉีกจนไม่เหลือชิ้นดีเลยนะ
แต่ใครๆก็ว่ามันเป็นแค่เสือ ก็เสือธรรมดานั่นแหละพี่
มันไม่ใช่เสือธรรมดานะสิ มันไม่กลัวไฟไม่กลัวปืน มันมีแววตาแดงฉานเหมือนปีศาจ มันไม่ปกติแล้วล่ะข้าว่าหลายคนรู้แต่ไม่กล้าพูด เอ็งคิดว่าไง คำถามของทิดจันทร์ที่ตัวเองก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน เวลานี้มีเหตุการณ์บางสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นที่หมู่บ้าน ที่เคยอยู่ด้วยกันด้วยความเงียบสงบกันมา และนั่นมันเมื่อก่อน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เพราะทุกบ้านต่างวิตก วันนี้ที่หน้าวัดกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างมารวมตัวกัน หน้ากุฏิของหลวงตาแช่ม ท่านเป็นพระธุดงค์ที่มาจำวัดอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนัก หลวงตา หลวงตาขอรับ ท่านต้องช่วยพวกเราทีนะ พวกเรากลัวกันมากแล้ว ผู้ใหญ่สิงห์ผู้นำหมู่บ้านเข้าไปกราบหลวงตาอย่างนอบน้อม ใจเย็นๆกันก่อนโยม นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีก เมื่อคืนมันบุกเข้ามาแล้ว มาที่บ้านยายพินชายป่า ข้าน่ะได้ยินเสียงกรี๊ดดังลั่นเลย ใช่ใช่ใช่ขอรับหลวงตา เมื่อเช้าไปดูกันน่ะเห็นร่างของยายแก่เหลือแต่เศษผ้า หลวงตา ท่านเคยเรียนวิชาปราบภูต ช่วยพวกเราทีเถอะ ผู้ใหญ่สิงห์ร้องขออย่างหวาดผวา ท่านนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง สิ่งที่ฆ่าคนพวกนี้ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดาแต่มันคือวิญญาณของสมิง สมิงเหรอหลวงตา ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะพวกเราเนี่ยเคยยิงมันแล้ว แล้วกระสุนมันไม่ระคายผิวมันเลย ใช่ ก็เพราะมันไม่มีเนื้อหนังให้ยิงน่ะมันคือเงา เงาที่สามารถกลืนชีวิตคนเป็นๆได้ เมื่อได้ยินหลวงตาบอกอย่างนั้นทุกคนต่างรู้สึกหวาดกลัว ยิ่งความมืดเข้ามาครอบงำหมู่บ้านคราวใดแล้วต่างก็รีบปิดประตูหน้าต่างดับไฟตะเกียงทันที ไม่มีใครกล้าแม้แต่กระแอมออกมาให้ได้ยินเสียง กลางดึกคืนนั้นมีเสียงร้องโหยหวนที่ดังออกมาจากป่าลึก ทุกบ้านต่างก็ได้ยินที่บ้านของทิดจันทร์นางคำ เด็กชายลูกน้อยกำลังขวัญเสีย
พ่อจ๋าแม่จ๋าเสียงอะไรน่ากลัวจัง
อย่าร้องอย่าเสียงดังนะเอ็งเข้าไปหลบใต้เตียงเร็ว แต่พลันนั้นเองเสียงคำรามมันค่อยๆดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆแม่คำเฮ้ย มันเข้ามาในบ้านเราแล้วนะ ทิดจันทร์กระซิบบอกเบาๆ เสียงนั้นดังครืดคราดราวกับมันลากกรงเล็บบนพื้นบ้านของทิดจันทร์แม่คำ ทั้งคู่ต่างนิ่งฟัง ด้วยใจที่สั่นระทึก
เงียบก่อน อย่าหายใจแรง อย่าขยับ
นางกระซิบบอกผัวกับลูกชายแต่ไม่นานเสียงข้างนอกก็เริ่มเงียบลง ทั้งสองต่างพยายามเงี่ยหูฟัง แต่ก็มีเพียงแต่ความเงียบ และภายในความเงียบนั่นเอง มันกลับแทนที่ด้วยกลิ่นเลือดคาวคละคลุ้ง รุ่งเช้าตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงชาวบ้านคุยกันโหวกเวกเสียงดังว่า พ่อแม่ของเด็กหญิงบ้านใกล้ๆบอกว่าลูกสาวตนหายไป ข้าเห็นรอยเท้าสัตว์ใหญ่เท่าใบหน้าเราเลยนะ เออใช่แต่ที่น่าแปลกรอยเท้ามันหายไปไหนไม่รู้ไม่มีต่อแล้ว ทุกคนต่างก็แปลกใจ ที่อยู่ๆร่องรอยก็หายไป เหมือนหายตัวไปในอากาศได้ หลวงตาแช่มท่านบอกว่า มันบินได้ มันสามารถลอยตัวขึ้นไปบนอากาศเสือสมิงตนนั้นไม่ใช่สัตว์อีกต่อไปแล้ว ใครกันแน่ขอรับหลวงตาที่มันเคยเป็น แล้วพวกเราจะรู้ได้ยังไง ชาวบ้านทุกคนต่างสงสัยและอยากรู้ หลวงตาจึงได้บอกเล่ากับทุกคน นานมาแล้วมันเคยเป็นคน เป็นพราน พรานใจบาปชื่อพรานหาร มันฆ่าสัตว์ไม่เว้นเลือดเปื้อนมือมันทุกวัน จนคำสาปแทรกซึมจนเข้ากระดูก แล้วอย่างนี้เนี่ยมันต้องการอะไรขอรับหลวงตา วิญญาณ มันล่าเพื่อสังเวยจิตเพื่อไม่ให้มันตายมันต้องการความเป็นอมตะ แล้วชาวบ้านคนไหนจะรอดบ้างไหมครับหลวงตา ทิดจันถามพร้อมตัวสั่นสะท้าน ทุกๆคนก็ห่วงลูกหลานกัน คืนนี้อาตมาจะทำพิธีดูใครไม่กลัวตายตามมาเฝ้าป่าใต้ต้นสะเดายักษ์นะ คืนนี้เป็นคืนเดือนดับท้องฟ้ามืดครึ้มบรรยากาศเงียบสงัด ไม่มีเสียงนกร้องไม่มีเสียงสัตว์กลางคืน ที่นั่นใต้ต้นสะเดายักษ์หลวงตาแช่ม ท่านนั่งขัดสมาธิและตั้งจิตภาวนาสวดคาถาโดยมีชาวบ้านมาร่วมกันเล็กน้อย หลวงตาตั้งจิตพึมพำสวดบทที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน โอมนะโมนะโม จิตยาวัน ขันธ์ห้าทั้งหมดขอปกปักรักษาเราผู้ถือศีลของอาตมาไว้ มันจะมาไหมครับหลวงตา ถ้ามา เราจะยิงมัน ทิดจันอดไม่ได้ที่จะถามในท่าเตรียมพร้อม ท่านกระซิบเสียงเบาๆและตอบให้หายสงสัย อย่ายิงเพียงฟังอาตมาและทำใจให้นิ่งก่อน บรรยากาศยามนี้ช่างวังเวงเสียงลมกันโชก ป่าทั้งป่าส่งเสียงแรงลมพัดสะท้านสั่นไหว ทันใดนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งก็ปรากฏกายขึ้น เงาดำขนาดยักษ์พุ่งตรงเข้ามา เสียงคลื่นโฮก ดังสะท้านยาวลั่น หลายคนไหวตัวทันที หลวงตามันมาแล้ว พวกเราดูนั่น มันสูงเท่าต้นไม้เลย ตาของมันมีสีแดงฉาน หลวงตา เราจะทำยังไงดี หลวงตาท่านยกมือห้ามทุกคนที่กำลังตื่นตระหนก พร้อมพูดเสียงหนักแน่นเข้ม กับสิ่งที่ปรากฏตรงหน้า หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ พรานหาร จงกลับสู่ร่างเดิมของเจ้าเถิด
ไม่ ข้าไม่กลับ ข้ายังไม่ตาย ข้ายังหิว ข้าจะกินดวงจิตของพวกเอ็งทุกคน
สางสมิงมันพูดอย่างแอบแฝง คล้ายเป็นเสียงของคน แต่เจ้าฝืนธรรมชาติมากแล้วนะ เจ้าทรมานวิญญาณ หยุดซะเถอะ มันบาปหนักหนา
ข้าไม่กลัวบาป ข้ากลัวตาย
ถ้างั้นเจ้าจะได้รู้การดับสูญที่แท้จริงเป็นยังไง โอมนะเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธธัมโมสังโฆ เมื่อพูดจบ หลวงตายกขันห้าขึ้นเหนือหัว เสียงสวดมนต์ดังก้องทั่วป่า หลวงตาเริ่มร่ายคาถา เป็นบทคำสวดที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน เมื่อหลวงตาร่ายคาถาไปได้สักพัก เสียงสมิงก็กรีดร้องราวกับวิญญาณแตกแยกเป็นเสี่ยงๆเป็นร้อยเป็นพันชิ้น จากนั้นเงาดำก็เริ่มจางหาย กลายเป็นร่างชายชราในชุดขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าครึ่งซีกเป็นลายพาดกลอน มันทรุดกายลงร้องไห้คร่ำครวญออกมา ข้าเถอะอย่าปล่อยให้ข้าอยู่ ข้าไม่ได้อยากเป็นอมตะ มันคือคำสาป คำสาปที่ไม่มีใครหยุดได้ ข้าทรมานเหลือเกิน บัดนี้สิ่งที่สิงสถิตในกายเจ้ามันถูกคลี่คลายแล้ว วิญญาณเจ้าจะเป็นเช่นเงาใบไม้ใต้แสงจันทร์อิสระ เจ้าจงจากไปอย่างสงบเถอะ เมื่อสิ้นเสียงบทสวดของหลวงตาแช่ม เสียงก้องนั้นดุจคลื่นแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สั่นสะเทือนทั่วทั้งผืนป่า แสงจันทร์สลัวเหนือยอดไม้เริ่มกระเพื่อมราวกับผืนน้ำที่ถูกรบกวนโดยมือของเทพผู้มองไม่เห็น ก่อนจะสาดส่องลงมายังร่างของสมิงพรานหารที่ยืนนิ่งอยู่กลางลานพิธี ทันใดนั้นร่างนั้นก็ค่อยๆสลายไปทีละน้อย เริ่มจากปลายผมไล่ลงมาถึงปลายนิ้ว มือ เท้า กลายเป็นผงเถ้าควันจางๆ ที่ลอยตามลมราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่มาก่อน เสียงลมค่ำพัดหวิว คล้ายเสียงถอนใจของวิญญาณ ที่หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งกรรม รุ่งเช้าวันใหม่มาเยือน พร้อมเสียงไก่ขันและแสงแดดอุ่นแรกที่ส่องผ่านหมอกบาง ชาวบ้านต่างทยอยกันมาที่วัด เมื่อได้รู้ถึงพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ทุกคนต่างอยากเข้าไปกราบหลวงตาแช่ม ด้วยความเคารพอย่างสุดหัวใจ แววตาทุกคู่เต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง เด็กๆวิ่งเล่นอีกครั้งริมทุ่งนา เสียงหัวเราะกลับคืนสู่หมู่บ้านที่เคยเงียบงัน ความหวาดกลัวที่เคยปกคลุมกลายเป็นเพียงเงาในอดีต แต่ในใจของทุกคนต่างก็รู้ดีว่า คืนแห่งการไถ่บาปนั้นจะถูกเล่าขานไปอีกนานแสนนาน เมื่อคืนเนี่ยเราได้ยินเสียงนกกลับมา เสียงสัตว์แมลงกลางคืน แล้วเช้านี้พวกเด็กๆก็ออกมาวิ่งเล่นได้อีกครั้งแล้ว ทุกอย่างคืนสู่ปกติเพราะหลวงตา เราไปกราบท่านกันเถอะ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะขึ้นไปบนกุฏิ ผู้ใหญ่สิงห์ก็เข้ามายกมือห้ามซะก่อน ไม่ต้องล็อก ท่านไม่อยู่แล้ว ท่านออกเดินธุดงค์ต่อไป ท่านออกไปแต่เช้าตรู่ ทิ้งไว้เพียงบทสวดหนึ่งบท กับรอยเท้าเบาๆด้านหลังวัด เราไปที่นั่นดีกว่า หลายคนไปที่หลังวัดตามที่ผู้ใหญ่บอก สิ่งที่เจอคือกระดาษแผ่นหนึ่ง นางคำเห็นดังนั้นจึงได้หยิบกระดาษขึ้นมาอ่าน มีข้อความเขียนว่า
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในป่า ไม่ใช่เสือ แต่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง
นางคำหลับตา สูดลมหายใจลึกก่อนกล่าวต่อด้วยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในใจ คือความบาป ที่ไม่เคยยอมจากไป
ขณะที่นางคำอ่านจบ ก็มีเสียงของเด็กหัวเราะตามมาอย่างสนุกสนาน ที่สุดแล้วหมู่บ้านก็กลับคืนมาสู่ความสุขสงบอีกครั้ง มาร่วมกันอนุโมทนาบุญกับหลวงตาแช่มกันได้นะครับ สาธุ อนุโมทนามิ แล้วคุณล่ะ ได้ข้อคิดสอนใจอะไรจากเรื่องนี้บ้าง มา Comment บอกกันได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ